สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่น และแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกัน วันนี้เรามาพูดถึงการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นกันครับ ว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นแบบไหน และน่าสนใจแค่ไหน มาลองรับฟังกันได้เลยครับ วิธีการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นก็มีตั้งแต่ basic เลยนะครับ คือปล่อยภาพโปสเตอร์ ปล่อย teaser ปล่อย trailer ไปจนถึงจัดงานแถลงข่าว ยุคใหม่หน่อยก็จะมีโซเชียลมีเดีย ซึ่งซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็จะมี Twitter Instagram รวมถึง TikTok เป็นช่องทางในการโปรโมท รวมถึงเผยแพร่ข้อมูล หรือบางช่องอย่างเช่นช่อง TBS ก็จะจัดงานเดินพรมฟ้า ไม่ใช่เดินพรมแดงนะ เป็นเดินพรมฟ้าให้นักแสดงซีรีส์ของซีซั่นนั้นๆ มาเดินโชว์ตัวครับ แต่ที่ทุกช่องใช้เหมือนกันหมดเลยเนี่ย คือก่อนซีรีส์จะออกอากาศในซีซั่นนั้นๆ จะมีรายการเกมโชว์พิเศษนานหลายชั่วโมงขึ้นมา เพื่อเชิญนักแสดงนำและนักแสดงสมทบของซีรีส์ที่จะออกอากาศในซีซั่นนั้นๆ มาแข่งเกมกันสำหรับผมผมว่าเป็นวิธีการที่ฉลาดมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบดูทีวีอ่ะเพราะว่าหนึ่งดาราที่มาแข่งเขาก็จะได้โปรโมตตัวเองแล้วก็โปรโมทซีรีส์ไปด้วยอย่างที่ 2 ผู้ชมก็จะได้รู้จักดารามากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่ชื่อนะ รู้จักถึงนิสัยตัวตน เพราะเวลาเล่นเกมเนี่ย นิสัยจริงๆ เราจะออกมา มันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกที่จะตามดูเนาะ แล้วก็เป็นวิธีการที่จัดการสล็อตเวลาได้ดีมากๆ เพราะซีรีส์ญี่ปุ่นหนึ่งเรื่องเนี่ยความยาวมันประมาณแค่ 10-12 ตอนถูกไหมครับ ดังนั้นมันจะมีสล็อตเวลาว่าง เขาก็จัดเกมขึ้นมาเพื่อโปรโมทซะเลย เก๋ แล้วมีวิธีการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นในรูปแบบอื่นๆ อีกไหมที่ไม่ใช่วิธี basic basic มีครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยคือ ปล่อยข่าวลือ ทุกซีซั่นหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์หนังสือพิมพ์ gossip อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงข่าวลือว่าซีรีส์ญี่ปุ่นในซีซั่นถัดไปถัดไป จะมีนักแสดงคนไหนร่วมแสดงนำบ้าง ซึ่ง 90%ของข่าวลือนี้ คือเรื่องจริง นอกจากวิธีข่าวลือแล้วมันก็มีวิธีอื่นๆอีกนะ ซึ่งก็มีความแปลกความเก๋ไก๋ไปจนถึงความงงๆ แต่ก็จะนำมาฝากกันแหละ เริ่มจากเรื่องแรกเลย เขาใช้วิธีโปรโมทแบบไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยครับ ผมกำลังพูดถึงซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Vivant ซีรีส์ญี่ปุ่นฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่สุดของปีนี้จากช่อง TBS ใครตามเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Facebook ก็จะรู้ถึงความพีคของซีรีส์เรื่องนี้นะ แน่นอนว่าเขาเริ่มต้นการโปรโมทด้วยการปล่อยข่าวลือ ทั้งข่าวลือนักแสดงนำ 5 คนอย่างซากาอิ มาสโตะ อาเบะ ฮิโรชิ ยาคุโช โคจิ มัตสึสกะ โทริ และนิไคโด ฟูมิ ซึ่งเป็น 5 นักแสดงที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็มีซีรีส์ที่การันตีความโด่งดังของทุกคนมาแล้วอะ่ะ คือเป็นทั้งสายฝีมือ แล้วก็เป็นทั้งสาย mass เป็นสายเรียกเรตติ้ง รวมถึงข่าวลือเรื่อง location เขาว่ากันว่าซีรีส์เรื่องนี้จะไปถ่ายทำกันที่ประเทศมองโกเลีย แล้วก็ไปถ่ายทำกันในทะเลทรายเป็น location หลักๆเลย พอปล่อยข่าวลือเสร็จปุ๊บวันที่ 27 กุมภาพันธ์ จู่ๆ TBS ก็เปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้ด้วยภาพโปรโมทของนักแสดง ซึ่งเป็นการยืนยันว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงครับ เรียกเสียงฮือฮาได้ดีมากๆ จนใกล้วันออกอากาศเนี่ยก็มีการปล่อย teaser ปล่อย trailer ออกมา ไม่มีการเล่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นจาก teaser และ trailer นะ เป็นภาพ footage ให้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ก่อนจะตามมาด้วยคำโปรย ไม่ใช่เรื่องย่อนะ เป็นคำโปรยศัตรูหรือมิตร มิตรหรือศัตรู โปรยมาแค่นี้จริงๆ ซึ่งผู้ชมโดยเฉพาะ คนที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอะ งงมาก งงสุดๆ จากนั้นเขาก็ทยอยเปิดตัวนักแสดงสมทบครับ โดยที่ไม่ได้บอกบทบาท บอกแค่ว่าใครแสดงบ้าง แล้วมันก็เซอร์ไพรส์ตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่ามีนักแสดงฮอลลีวูดอย่างมาร์ตินสตาร์รวมถึงนักแสดงตัวท็อปจากประเทศมองโกเลีย มาร่วมแสดงหลายคนเลย จนวันออกอากาศ ย้ำนะครับ จนวันออกอากาศ ไม่มีแม้แต่เรื่องย่อ ไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ เว็บไซต์ก็แทบจะเป็นเว็บไซต์ร้าง เรียกง่ายว่าไม่มีอ่ะ มีแต่หน้าเพจ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีข้อมูลใดๆเลยที่พอให้เดาได้ว่า Vivant มันคืออะไร แล้วอะไรคือ Vivant แล้วมันเกี่ยวกับอะไร ทุกคนงงหมด ไม่ใช่แค่คนดูที่งง คนทำเพจ ผมเพจอื่นๆ ก็ไม่รู้จะใส่ข้อมูลอะไรลงไปในซีรีส์เรื่องนี้ รู้แค่ว่ามันเป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ ซึ่ง Vivant เนี่ยเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมครับว่า Vivant คืออะไร แล้วเนื้อเรื่องเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไร กว่าผู้ชมจะรู้เรื่องย่อพอสังเขป ใช้คำว่าพอสังเขปนะคือเล็กน้อยมากๆคือต้องจบตอนที่1ก่อน ซึ่งถามว่าวิธีนี้ได้ผลไหม สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันไม่ได้พีคขนาดนั้นนะ เพราะมันเปิดตัวด้วยเรตติ้งแค่ 11.5% ฟังดูอาจจะเยอะ 11.5 เรตติ้ง2หลัก แต่เมื่อเทียบกับนักแสดงนำ5คนน่ะ มันน้อยไปนิดนึง น้อยกว่าที่คาดเอาไว้เนาะ แต่ เรื่องนี้ยิ่งฉายยิ่งสนุก ยิ่งฉายยิ่งมัน คนดูยิ่งอยากรู้อะ ความอยากรู้อยากเห็นของคนก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีเรตติ้งตอนจบสูงถึง 19.6% ได้เรตติ้งเฉลี่ย 14.26% ก็นับว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดังที่สุดของปีนี้จากฝั่งญี่ปุ่นเลย และล่าสุดเลยนะครับ Vivant คว้ารางวัลจาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ 117 ไปครองได้ถึง 6 รางวัลนะ อาจจะพูดถึง Vivant ยาวนิดนึงนะ แต่ว่าวิธีการโปรโมทแบบไม่บอกไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย ประสบความสำเร็จครับ ต่อกันที่วิธีการโปรโมทด้วยภาพและ Layout สุดครีเอทีฟครับ มีด้วยกัน 2 เรื่องที่รู้สึกว่าครีเอทีฟมากๆ เรื่องแรกคือ Brush Up Life ย้อนกลับไปในปลายปี 2022 นะครับ Brush Up Life ถูกพูดถึงเป็นครั้งแรก ภาพแรกที่เขาใช้โปรโมทเนี่ยนะครับ เป็นภาพของนักแสดงนำก็คืออันโดซากุระ เป็นภาพอันโดซากุระในวัยปัจจุบัน ถ่ายคู่กับอันโดซากุระในวัยเด็ก แค่นี้ก็เก๋แล้วนะ ยังไม่พอภาพเนี้ยยังมีอีกภาพหนึ่งมาคู่ครับ เป็นภาพของคนเขียนบทซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ ซึ่งเขามีชื่อว่าบากะริทึม เขาเนี่ยเป็นทั้งคนเขียนบทโทรทัศน์ แล้วก็เป็นทั้งนักแสดงตลก แล้วก็เป็นพิธีกรด้วยนะ เขาเอารูปบาการิทึมในวัยปัจจุบัน ถ่ายคู่กับบาการิทึมในวัยเด็ก นักแสดงนำในวัยปัจจุบันกับวัยเด็ก แล้วก็คนต้นเรื่องก็คือคนคิดเรื่อง Brush Up Life วัยปัจจุบันกับวัยเด็กมาถ่ายคู่กัน มันเป็นวิธีการจั่วหัวเปิดเรื่องได้น่าสนใจมากๆเลยอะก่อนที่จะตามมาด้วยพล็อตเรื่อง ซึ่งทำให้เราเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงใช้ภาพนี้เป็นภาพโปรโมท พล็อตเรื่องของซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้คือ ตัวละครหลักเนี่ยนะครับเขาเสียชีวิตกระทันหัน แล้วเธอก็ได้สิทธิ์เลือกว่าจะไปเกิดใหม่ เป็นสิ่งมีชีวิตใหม่เลย หรือจะย้อนกลับไปเกิดในร่างเดิม พูดง่ายๆคือเกิดเป็นคนเดิมอีกรอบอะเพื่อแก้ไขแล้วก็ชดเชยเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะพลาดไปในชาติแรก คือพล็อตมันครีเอทีฟมากๆ วิธีการโปรโมทวิธีแรกเลยก็คือภาพภาพนี้มันก็ครีเอทีฟมากๆเช่นกัน ซึ่งผลตอบรับทางด้านเรตติ้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนะ แต่ทางด้านรางวัล Brush Up Life กวาดรางวัลทั้งในและต่างประเทศเยอะมากๆ ต้องยอมรับว่า Brush Up Life เป็นซีรีส์ที่ครีเอทีฟตั้งแต่ภาพโปรโมทภาพแรก แล้วก็ครีเอทีฟไปจนถึงการสื่อสารวินาทีสุดท้ายของตอนจบเลยอะคือมันไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่า creative สร้างสรรค์มากๆ ไปตามดูกันได้เรื่องนี้มีเพจแปลเอาไว้ แล้วก็หวังว่าจะได้สตรีมมิ่งเร็วๆนี้ เพราะว่ารางวัลมันเยอะมากๆเนาะอยากให้คนดูได้ดูเรื่องนี้จริงๆ อีกหนึ่งเรื่องที่เขาใช้ภาพถ่ายโปรโมทได้ครีเอทีฟมากๆ คือซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องคุโรซากิจากปี 2022 เป็นซีรีส์รีเมคนะครับ ต้องเท้าความนิดนึง คุโรซากิเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักต้มตุ๋น วิธีโปรโมทของเขาเนี่ยมีวิธีการโปรโมทที่เก๋มากๆเลยอะคือเขาใช้วิธีพิมพ์ภาพของนักแสดงนำก็คือฮิราโนโชลงบนธนบัตรมูลค่า100 ล้านเยน แล้วก็ PR ไปทั่วเมืองเลย มันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆอะเพราะว่า 1 มันเข้ากับเนื้อเรื่อง 2 มันเห็นแล้วมันจำได้เลยอะว่า เฮ้ย มันมีซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้นะ เพราะว่าเขาใช้ภาพนักแสดงนำซึ่งมีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้ว พิมพ์ลงในธนบัตรอีกทีนึงอะแล้วติดเป็นภาพแบงค์ใหญ่ๆอะแล้ว100 ล้านเยนด้วยอะแต่น่าเสียดายตรงไหนรู้ไหมเขาไม่ได้ใช้ภาพเนี้ยเป็น Official Poster เขาแค่ใช้ภาพเนี้ยเป็นภาพโปรโมทเป็นภาพ PR เฉยๆ ถ้าใช้ภาพนี้เป็นภาพโปสเตอร์ของซีรีส์อะมันจะเก๋มากๆเลยนะ น่าเสียดายไปนิดนึง แต่ว่าความครีเอทีฟก็ต้องยอมเขาเลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการจัดอีเวนต์หรือว่าจัด display ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยมี interact หรือว่ามีส่วนร่วมกับการโปรโมทซีรีส์นั้นๆ อย่างอีเวนต์ TBS Drama Car Festival หรือเทศกาลรถจากซีรีส์ช่อง TBS ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่เขาเอารถจากซีรีส์ต่างๆ ที่แฟนๆ คุ้นตากันเป็นอย่างดี มาจัดแสดงในงานครับ ซึ่งช่วงที่จัดงานเนี่ย เป็นช่วงตอนใกล้จบของซีรีส์เรื่องโตเกียว MER ซึ่งเขานำรถ ER Car T01 จากหน่วย MER หรือว่า Mobile Emergency Room ซึ่งเป็นรถห้องผ่าตัดฉุกเฉินเคลื่อนที่จากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้นี่แหละ มาโชว์ให้แฟนๆ ได้ดูรถสุดไฮเทคคันนี้ก่อนตอนจบ ถึงอีเวนต์จะจัดช้านะครับ มาจัดตอนใกล้จบก็จริง แต่ก็ถือว่าเป็นวิธีการโปรโมทโค้งสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เรตติ้งตอนจบก็ออกมาสวยมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรถของซีรีส์ที่จบไปก่อนหน้า อย่างรถขายแกงกะหรี่หรือฟูจิบัลจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องคิคาซารุโคยนิวะริยุกะอาเตะ หรือจะเป็นรถเมลอนปัง รถที่ตัวละครจาก MIU 404 ซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนเขาใช้เป็นรถสืบตระเวน อาจจะไม่ได้มีผลในการโปรโมทช่วงฉายนะ แต่ว่าก็เป็นการให้แฟนๆ มีส่วนร่วม เป็นการสร้างความผูกพันระยะยาวได้ดีมากๆเลย เพราะจนถึงตอนนี้แฟนๆ ก็ยังพูดถึงซีรีส์ 3 เรื่องนี้อยู่ อีกอันนึงเป็นการจัด display ครับ แต่ว่าค่อนข้างจะกุ๊กกุ๊กกูสักนิดนึงนะ ทั้งๆที่เรื่องนี้ไม่มีผีเลย เป็นการจัด display โปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Mystery to Iu Nakare เมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมาครับ ไปดูวิธีการที่เขาใช้โปรโมทกันเลย นี่ เห็นครั้งแรกจาก Twitter เห็นครั้งต่อมาจาก IG Story ของเพื่อนญี่ปุ่นของผมเอง เขาเอาหุ่นคุโนโทโทโนตัวละครนำของเรื่องนี้ที่มีลักษณะเด่นคือหัวฟูฟ่อง เขาเอาหุ่นกับหัวฟูๆของคุโนโทโทโนไปแปะตามเสาของสถานีรถไฟครับขนาบข้างไปกับภาพโปสเตอร์โปรโมท คือมันเห็นปุ๊บแล้วจำได้ทันทีเลยอะว่านี่คือซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Mystery to Iu Nakare มันโดดเด่นมากอะและเขาไม่ได้ทำแค่เวอร์ชันซีรีส์นะ เวอร์ชันหนังเขาก็ทำเช่นเดียวกัน ซึ่งบอกตามตรงเลยว่ามันได้ผลอะคือมันเห็นปุ๊บแล้วมันติดตา ติดตาจนบางทีก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นึกภาพนะเราไปดื่มกับเจ้านายอย่างเนี้ยกึ่มๆเลย กำลังจะขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้าย แล้วมาเจออีเนี่ยแปะอยู่บนเสาอะ สูงใหญ่แถมหัวฟูไปอีก มันก็แอบหลอนเบาๆอยู่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทที่เก๋ไก๋และทำให้คนจำได้ครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีเรื่องไปเมาส์กับเพื่อนในออฟฟิศอะว่าระหว่างมาทำงานน่ะเจอไหมเจอไอหุ่นคุโนโทโทโนไอหัวฟูๆนี่ไหม ซึ่งวิธีโปรโมทด้วยการจัด display แบบนี้เนี่ย ก็ทำให้เป็นที่พูดถึงเลยนะ รวมถึงเป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ประสบความสำเร็จทั้งด้านเรตติ้งจนมีเวอร์ชันภาพยนตร์ตามต่อมาด้วย อีกหนึ่งวิธีการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นที่น่าสนใจ คือเขาค่อยๆเฉลยนักแสดงที่แสดงในซีรีส์เรื่องนั้นๆครับ อย่างเช่น ค่อยๆเฉลยจากโปสเตอร์ อย่างในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Dragon Sakura Season 2 ที่มีอาเบะฮิโรชิและนางาซาวะมาซามินำแสดง เขาก็ค่อยๆเผยโฉมนักแสดงที่มารับบทลูกศิษย์ซึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เลือดใหม่ของญี่ปุ่น ก็เป็นวิธีโปรโมทที่เรียกคะแนนความสนใจได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีการโปรโมทด้วยโปสเตอร์ซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งผมเคยพูดถึงโปสเตอร์ซีรีส์ญี่ปุ่นที่น่าสนใจไปแล้วเมื่อหลาย EP ก่อนนะครับ ลองไปย้อนฟังกันได้ มีอะไรนอกจากนี้ที่อยากพูดเสริมไหมมีครับ คือที่นู่นน่ะเขาจะไม่โปรโมทแนว คู่จิ้นคู่รักอะไรแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้วิธีการโปรโมทจากเรื่องส่วนตัวของนักแสดงด้วย และนี่คือเรื่องราวการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่น ทั้งวิธี basic basic รวมไปจนถึงวิธีเก๋ๆ วิธีแปลกๆ วิธีครีเอทีฟในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ และน่าจะยังมีอีกหลายวิธีครับ แต่รวมมาฝากเท่านี้ก่อนพอหอมปากหอมคอ แต่ผมคิดว่าคงจะดีกว่านี้มากๆเลย ถ้าญี่ปุ่นมีวิธีการโปรโมทนอกเกาะ โปรโมทนอกประเทศญี่ปุ่น อย่างเช่นการส่งออกซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็อุตสาหกรรมบันเทิง ให้ออกสู่ตลาดโลกมากกว่านี้ แล้วก็โหมโปรโมทมากกว่านี้ แบบสมัยเมื่อ 20-30 ปีก่อนนั่นเอง พวกเราก็ได้แต่รอคอยนะครับ ว่าเราจะได้เห็นการโปรโมทซีรีส์ญี่ปุ่นนอกญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งอะ อยากเห็นอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะ ใครที่อยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันได้ในเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Facebook ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ